การใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซัง และฟางข้าวอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันชาวนาหันมาทำนาปลอดการเผา เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น การนำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพมาใช้ย่อยสลายตอซัง และฟางข้าวเป็นหนึ่งทางเลือกที่ชาวนาเลือกใช้ทดแทนการเผาทำลาย การที่จะใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายให้ถูกวิธี และมีประสิทธิภาพทำอย่างไรมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 การเกี่ยวข้าวแบบกระจายฟาง การกระจายฟางข้าวในขั้นตอนนี้ ช่วยเพิ่มโอกาสให้จุลินทรีย์กับตอซัง และฟางข้าวสัมผัสกัน ขั้นตอนที่ 2 สูบน้ำเข้านา สูบน้ำเข้าแปลงให้น้ำขังสูงประมาณ 5-7 เซนติเมตรหรือ 1 ฝ่ามือ ในขั้นนี้ชาวนาควรไถปั่นให้ตอซัง และฟางข้าวเล็กลงและราบลงพื้นดิน ขั้นตอนที่ 3 ใส่จุลินทรีย์ พ่นจุลินทรีย์ปริมาณตามคำแนะนำให้ทั่วทั้งแปลงควรพ่นเวลาเย็นหลังบ่าย 3 โมง และไม่ควรพ่นช่วงฝนตกหนักหรืออากาศร้อนจัด ขั้นตอนที่ 4 หมักตอซังและฟางข้าว หมักทิ้งไว้ 5-7 วัน โดยขังน้ำเป็นระบบปิดไม่มีการไหลเข้าออก เมื่อพบว่าตอซังและฟางข้าวอ่อนนุ่มหรือเปื่อยยุ่ยก็สามารถเตรียมดินทำนาต่อได้